มันสิลืม
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันช่วงแรกๆครับมื้อนี้นะครับ ช่วงเช้าแอดวิไลนะครับก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันสำหรับซองล่างนะครับ ซอง50,000ล่าง นะครับ มาช่วงแรกนะครับแอดวิไลนะครับได้มาแล้วครับตัวเลขแนวทางนะครับของอไปตามสูตร นะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายนครับ 2568 น่าเสียดายนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ของอไปตามสูตรนะครับ น่าเสียดายนะครับ แนวทาง ชุดบนชุด 3 ตัวบนนะครับ 687 นะครับ ล่าง 36ชุดบนนะครับ มีเบิร์ดนะครับ คุณพ่อ 85 84 88 58 48บ่มีเฉพาะ 87 นะครับสำหรับของอไปตามสูตร น่าเสียดายนะครับชิวเฉียด งวดนี้นะครับ อาจารย์ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอไปตามสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดบน ขอกราบขอบบุญขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ 16 เมษายนครับ 2568 มารอลุ้นกันนะครับ เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยพอดี นะครับ คุณพ่อคุณแม่จะได้เฮ ตอนรับปีใหม่ไทยบอเฮามารอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ้งนะครับ ตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับของอไปตามสูตรนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลเอาให้เบิ้งเด่นมานะครับที่ 148 ครับเด่นมานะครับ วงกลมไปที่ 8 นะครับน่าเสียดาย คุณพ่อคุณแม่นะครับ รางวัลที่ รางวัลเลขท้าย 3 ตัว นะครับ มาเป็นเลขท้าย 3 ตัว รางวัลชุด 3 ตัวบนนะครับ 687 นะครับ85มี 84 มีคุณพ่อคุณแม่ 88 มี บ่มีแต่เพาะ 87 นะครับ แต่ 8 มานะครับเลขเด่น น่าเสียดาย แอดวิไลลงไห้วันที่ 19 ครับ 19 มีนาคม 2568 น่าเสียดายนะครับ งวดนี้อาจารย์นะครับ ไปตามสูตรนะครับ ส่งมาแล้วแล้วก็วงกลมให้พร้อมเลย อาจจะเป็นตัวใดนั่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เข้ามาติดตามไปนำกัน เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เริ่มจากเลขเด่นกันเลยนะครับ เด่นบน นะครับมือนี้นำเสนอสุดบทก่อน นะครับ เด่นบน คุณพ่อคุณแม่เขียนตามได้เด้อครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น เด่นบนนะครับ งวดนี้บ่หลายชุดนะครับอาจารย์ส่งมาครับ1 2 3 4 8ชุด คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด่นบน เด่นบนได้มาที่งวดนี้นะครับเด่นบนได้มาที่3 4ถ้าเปรียบเทียบใส่งวดก่อนนะครับ4ยังคงอยู่นะครับ5นี่คือเด่นบน นะครับจับคู่ครับ คู่แรกครับเขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่1 3ของอไปตามสูตรนะครับเขียนตามเลย1 4 1 5 1 6ต่อไปครับ3 8 4 8 5 8ชุดสุดท้ายครับคือ51นี่คือของอไปตามสูตรนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ทั้งของเก่าของใหม่นะครับแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับแคปหน้าจอพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะให้เบื้องตัวเน้นย้ำของอไปตามสูตรนะครับ เรียบร้อยนะครับเขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแอดวิไลขอทวนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันเด่นบนครับงวดนี้ ได้มาที่3 4 5งวดที่ผ่านมาครับ1 4 8ตัวที่เหลือนะครับคือ4 4ยังคงอยู่ถ้าเขาเปรียบเทียบใส่งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1เมษายนนะครับ4ยังคงอยู่งวดนี้ จับคู่ครับ1 3 1 4 1 5 1 6 3 8 4 8 5 8 5 1ครับ8ชุด งวดนี้นะครับอาจารย์ไปตามสูตรนะครับ วงกลมให้พร้อมเลยนะครับ วงกลมให้เลยนะครับ สำหรับชุดบนนะครับเบิ้งให้ดี อาจารย์เพิ่นวงกลมมาให้แค่3คู่ วงกลมให้3คู่เลยนะครับ1 3ครับชุดแรก1 3ชุดที่2ครับ1 5 ครับ15สุดท้ายครับคือ51นี่เป็นบนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี บนนะครับ บนอย่างเดียว สรุปเลยนะครับถือว่าสรุปเลยสำหรับชุดบน สรุปให้วันที่ ครับสรุปวันที่มือนี้วันที่4ขออภัยครับวันที่3ครับ แอดวิไลลืมสรุปวันที่3ครับเพราะว่ามือนี้แอดวิไลไปประชุมที่อำเภอมานะครับวันที่3ครับสรุปวันที่3นะครับคุณพ่อคุณแม่ สรุปวันที่3เมษายน เมจิกสีแดงอยากเริ่มเบิดหมึกแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ สรุปให้วันที่3เมษายน 2568 ชุดบน ของอไปตามสูตรนะครับแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เลย นะครับส่งแรงๆเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ครับฝากแชร์ออกไปนะครับคอมเมนต์มานะครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไปแล้วก็คอมเมนต์มา อยากให้ทั้งแอดวิไลติดตามสำนักใด แอดวิไลก็บ่ได้อยู่นิ่งดูดายนะครับก็ติดต่อไปหลายสำนักแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ สำนักใดมาเร็วก็คือลงให้เร็วนะครับลงให้ก่อนเลย นะครับเอาฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจ ออกไปตามสูตรหวังว่างวด ต่อไปนี้นะครับของตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์คง แตกชุดจับคู่แบบตรงๆแน่นอนเพราะว่างวดที่ผ่านมาเฉียดฉิวแต้มเดียวนะครับ88ไม่มี87 85ก็มี84ก็มีนะครับน่าเสียดาย งวดนี้อาจารย์มั่นใจนะครับมาให้เห็นแน่นอน1คู่ นะครับบนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้บนอย่างเดียว แรงนี่นะครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปดูแลรักษาสุขภาพให้ดีอากาศเปลี่ยนแปลง อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ